I have enjoyed catching up on our disreputable deeds, but time is fleeting. Particularly on board a time-traveling vessel, eh? So now there is one last thing to decide. Who shall accompany me in my future plans? Will it be you? Are you the most loyal of my servants? To determine your fate, I have arranged a little game. You and your fellow ne'er-do-wells must engage in a deadly game of cat and mouse. A game where you must hunt and kill them before they can hunt and kill you. If you perform these murders in a way that maximizes my favor and avoids drawing attention to yourself, then I will choose you as my most trusted assistant. The losers will be pterodactyl food. I would apologize, but alas, the name Mister X is hardly associated with mercy. Good luck, my friend. Let us hope time isn't against you, because everyone else is. <laughs>
เอาละครับผม วันนี้อยู่กับผมนะครับผม อืม ชื่อเกมผมขึ้นให้ละ เพราะอ่านยากชิบหายเลย เออ จริง อ่านยากชิบหายเลย ไอ้สัส อะไรวะ เออ โอเค มารับ มารับอันนี้กันหน่อย ไอจุดนี้ก็คือ เกมนี้เป็นเกมแบบแนวซ่อนหานะครับผม โอเคปะ แนวซ่อนหา เออ ประมาณนั้น แล้วแบบอันนี้คือประจำวันก็คือของแจกประจำวันนั่นแหละ อืม เข้ามาวันหนึ่งก็ได้ของแจกนิดนึง เออ ไอตรงนี้ก็คือกองสมบัติ เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมานี่กัน เดี๋ยวมาบอกกัน เออ โอเค เราอันนี้ก่อน เราเข้าไปที่ร้านค้า ร้านค้าก็คือแบบนี้ อืม ถ้าเพชรสีฟ้าเนี่ย เราจะหาได้ตามแบบการเล่นของเรา เออ เราเล่นตาหนึ่งเนี่ย เราอาจจะได้เพชรประมาณสิบอันยี่สิบอันอะไรประมาณนี้ เฮ้ย ไอ้กุหลาบม่วงนี่ใช้เพชร เพชรฟ้าเหรอวะ เออ น่าซื้อดี โอเค ซื้อมาก็นั่น เออ ซื้อมา ซื้อมา ซื้อมาสักอันสองอันนั่นแหละ ซื้ออันเดียวไอสัตว์ ซื้อได้อันเดียว โอเค ประมาณนี้ อืม ไอ้กุหลาบฟ้าเนี่ย น่าจะใช้เพชรแดงซื้อ ไอ้ลูกซอง ลูกซองนี่ก็น่าจะใช้เพชรแดงซื้อ เพชรแดงซื้อ เพชรแดงเนี่ย เรา เราต้องเติมนะ เติมแล้วก็ซื้อ เพราะว่ามันแบบ มันไม่ได้ไง เออ เพราะมัน มันหา มันหาไม่ได้ไง อืม ไอ้เพชรน้ำเงินก็ เราต้อง เราต้องได้ของซ้ำจากกล่องทอง กล่องแบบเนี้ย เออ กล่องทองแบบเนี้ย เรา เราก็จะได้แบบเพชรฟ้า ไม่ดิ เพชรม่วงปะ เออ เพชรม่วงไอ้สัส เพชรฟ้าที่ไหนแล้ว ไอ้เหี้ย ประมาณนี้ เออ เอ้ย ของ ได้อะไรวะ โอเค ได้ของที่ดีอยู่ อันนี้คือ perk perk แล้วก็อันนี้ก็คือแบบข้อมูลของตัวละครนู่นนี่นั่น แจก skin สกง skin ด้วย อืม ประมาณนี้ รีวิวแบบสั้นๆไปเลย โอเค เรามาเล่นกันเลยเดี๋ยว เดี๋ยวรอเนี่ย เราเปิดกล่องรอเดี๋ยว อันนี้คือ perk เออ perk เมื่อกี้ลืมบอกไว้ perk เนี่ย ถ้าแบบเป็นสีแดงเนี่ย เราจะแบบอัพได้นะ เออ เราจะอัพ perk ได้ perk พวกนี้ก็คือการมองเห็นศัตรูที่แบบซ่อนอยู่อะไรประมาณนี้ อืม อันนี้ก็คือการแบบ skin อะเออ เป็นแบบที่อัพ skin อะไม่ดิ ที่แบบปลดล็อก skin อะเออ แบบฟรีๆ อันนี้คือที่ใส่อาวุธ โอเค ที่ใส่อาวุธก็คือแบบเนี้ย เออ ที่เราซื้อมา มันก็คือแบบ skin อาวุธอะเออ ถ้าแบบเราไม่มี skin จริงๆ เรา เราต้องใช้หมัดเปล่านะ อืม เราต้องใช้หมัดเปล่า ประมาณนั้น อันนี้คือ skin เสื้อ อันนี้ถ้าโพส ถ้าโพสก็ยังไม่ได้ เราดูก่อน อ่า ไอเจนี่ก็น่าจะต้องใส่อาวุธนี้ โอเค เดี๋ยวแต่งตัวแป๊บนึง เออ ตัดไปตอนที่แต่งตัวเสร็จแล้วก็แล้วกัน โอเค มา เสร็จเรียบร้อย อ่า เราไปเล่นกันเลย อืม เราไปเล่นกันเลย มา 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 เราไปเล่นกันเลย เออ อ่า รอแป๊บนึง เดี๋ยวเปิดกล่องรอเดี๋ยว เออ เปิดกล่อง เปิดกล่องเงินรอเดี๋ยว ได้อะไรวะ เฮ้ย อาวุธ สกินอาวุธ ก็ถือว่าดี นี่ไง ได้เพชรม่วงจริงด้วย อืม ถ้าเราได้ของซ้ำอะ เพชรม่วงก็เอาไป นี่นี่เอาไปซื้ออาวุธ สกินอาวุธได้ แล้วก็แลกอันนั้นได้ด้วย แต่ว่ามันได้น้อยมาก เราก็เลยแบบ ยังไม่ต้องเดี๋ยว อืม ไป เฮ้ย ได้แล้วเหรอ โอเค ถือว่าได้ มามามา ไอหน้านี้ก็คือหน้าเลือกตัวละคร ตัวละครทุกตัวเนี่ยมันเหมือนกัน แต่ว่าเราต้อง เราต้องแบบ เพื่อความเนียน เออ เราต้องแบบไม่แตกแยก อะไรประมาณนี้ ไอพวกเนี้ยมันจะอยู่ ไอพวก เอ็น พี ซี มันจะตัวเหมือนเรานะ เออ ตัวเหมือน ตัวเหมือนใน ตัวเหมือนทุกตัวนั่นแหละ อืม เราต้องซ่อน อะไรประมาณนี้ ทีมละสามสาม เออ
Well done.
ทีมละสามสาม เดี๋ยวเราจะต้องไปหาไอ้พวก ไอ้พวกที่แบบซ่อนแอบอะ เออ อืม เราต้องไปหาไอ้พวกนั้นอะ ไอ้ที่มันเป็นเครื่องหมาย เครื่องหมายสงสัยเนี่ยก็คือแบบ เป็น เป็นเหมือนกับชิงธงอะ เออ ถ้าแบบเวลาหมดแล้วแบบ เออ เรา เราชิงไอ้ ไอ้ธงนี่มาได้ เราก็จะแบบ เห็นไอ้ข้างบนปะ ข้างบนนาทีเป็นนาทีแล้วก็เป็นฝ่าย เราเป็นฝ่ายน้ำเงิน อืม มันจะสุ่ม drop นะ ถ้า drop ประมาณฝั่งนู้น เราต้องไปเอาฝั่งนู้น แต่ว่าศัตรูมันจะแบบ มันจะแบบไปฝั่งนู้นเหมือนกัน อืม ประมาณนั้น เห็นปะ ไอ้สีแดงๆก็คือศัตรู ไอ้คิวกูไม่เห็น
Skill your way to the top.
เออ ประมาณเนี้ย ไอ้พวกนี้มันชอบซ่อนแบบนี้ เออ นี่ไงนี่ไง ถ้าแบบไอ้คนที่ชิงธงมาได้ มันจะเป็นสีแดง สีแดงขึ้นตามตัวแบบนี้ แล้วแบบให้ศัตรูมาฆ่าได้ อืม ประมาณนั้น นี่ไง มึงจะไปไหน มึงไม่เห็นกูเลยเนี่ย
Good show, squad.
ถ้าเราซ่อนแอบถ้าเราไอ้หลอดหลอดสีแดง
Quite clearly, my hair trigger friend,
ข้างล่างมัน ถ้ามันเต็ม ถ้ามันเป็นรูปตาแบบนี้
this is not how to impress.
ก็คือศัตรูมันจะเห็นเรา เออ มันจะเห็นเราเป็นสีแดงๆอ่ะ อืม เป็นสีแดงๆรูปกะโหลก ถ้าสมมติว่าศัตรูมันเต็มเหมือนกัน เราก็จะเห็นศัตรูเหมือนกัน เออ ประมาณนั้น เฮ้ย เราต้องไปเอาละ ไอ้สัตว์ โอเค อธิบายคร่าวๆแบบนี้ ไอ้ยาม ไอ้ยามเนี่ย ถ้าเราแบบอยู่ใกล้ยามแล้วแบบไอ้พวกศัตรูมัน มันจะมาฆ่าเราอะ มันจะติดไอ้ยามนี่ตลอดเว้ย อืม อืม ไอ้สัตว์ ฆ่าไปเลยไง
You see, it really is rather easy when you get the hang of it.
ไอ้พวกนี้มันเนียน เออ เราต้องหา โอเค เฮ้ย เราต้องไปเอาละ ไอสัตว์เพื่อนกู เพื่อนกูไปเอาเหรอเนี่ย โอ้ อะไรวะ อะไรเนี่ย เพื่อนกู โด ไอสัตว์ ให้เพื่อนไปก็แล้วกัน เออ ให้เพื่อนไป เดี๋ยวค่อยอันนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร อืม ตามเพื่อน ตามเพื่อน เพราะว่าไอ้พวกนั้นมันเล็งเพื่อนเราอยู่ นั่นไง ก็แบบเนี้ย ก็แบบนี้ไอ้สัตว์
You really are helping
พวกนี้มันจะเนียนมากเลย
three M's into murder, murder, murder.
ถ้า เราไม่เห็นสีแดงมันอะ อืม ต้องซ่อนตัวให้ดีๆ เฮ้ย มันดอกฝั่งนู้น ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย มันดอกฝั่งนู้นน่ะ อืม ยังไงดีวะ โอเค รีบวิ่ง รีบวิ่งไป รีบวิ่งไป เฮ้ย อยู่ก่อนไอ้สัตว์ เพราะว่าหลอดใกล้เต็มแล้วไอ้เชี่ย ไม่งั้นมาเห็นกูแน่นอน โอเค มันได้ละ เราก็ต้องรีบไปเอาละ เพราะมัน ไอ้พวกนี้มันฉลาดเล่นไอ้สัตว์ อืม
Dear, dear.
แม่งฉลาดเล่นเออ ไอ้พวกนั้น เราต้องรีบไปเอา ต้องรีบไปเอาละ อืม อืม มันดอกฝั่งโน้น เพื่อนเราได้ละ เออ เพื่อนเรากำลังเอา โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเฝ้าเพื่อนเราก่อน เออ เดี๋ยวเราไปเฝ้าเพื่อนเราก่อน อืม ระแวงว่ะ ระแวงไอ้พวกเนี้ย ไอ้สัตว์ ไม่รู้ไอ้ตัวไหนเป็นศัตรูไง อืม ไม่งั้นเราอาจจะโดนฆ่าก็ได้ไอ้เหี้ย เราต้องรีบไปเฝ้าเพื่อนเรา ไอ้ชื่อที่มันเพื่อนเราขึ้นน่ะ สามคนน่ะ เออ มันจะเป็นเพื่อนเราหน่อย อืม เพื่อนมันจะเห็นชื่อเพื่อนเดียวกันกับเรา อะไรประมาณนี้ เราอยู่ใกล้ยามไว้ไอ้สัตว์ ไม่งั้นไอ้พวกเนี้ยแม่งจะแบบมาหลอยหลังเรา อืม เราต้องเนียนๆไว้ หาว่าไอ้พวกนี้ไม่ใช่วะ เออ ไอ้พวกนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคไม่เป็นไร เพื่อนเรากำลัง เพื่อนเราได้อยู่
Food full of weevils and worse.
เพื่อนเราได้อยู่ โอเค ถือว่าดี เราต้องไปหาเพื่อนเรา ไอ้ตรงนี้ก็คือที่สุ่ม perk ก็คือไอ้เนี่ย ไอ้ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นแฟต เออ เห็นปะเห็นปะ ไอ้ ไอ้หัวกะโหลกเนี่ย มันจะเป็นไอ้พวก ไอ้พวกศัตรู ไอ้พวกศัตรูแบบนั้นนะอืม น่ะกำลังตามตามเพื่อนเราอยู่ เราต้องจัดการ
Ah, another murder.
โอ้ยไอ้เหี้ย
I do appreciate your catering to my little foible.
โอ้โหฆ่าไม่สำเร็จว่ะ โอเคไม่เป็นไรเพื่อนเรายังรอดอยู่ปะ อืมเพื่อนเรายังรอดอยู่ โอเคถือว่าดีเพื่อนเรายังรอดอยู่ ขอให้เพื่อนเรารอดแค่นี้ก็พอ เพราะถ้าเพื่อนเรารอดอ่ะไอ้ธงยังอยู่นะอืม เพื่อนเราน่าจะได้เปรียบอยู่ อืมเพื่อนเราน่าจะได้เปรียบอยู่ ประมาณนี้
Good news! The winner gets a complimentary gin voucher and eel pie.
เอา เกมจบ จบ เกมโอเค แสดงว่าเราชนะเพราะว่านะเห็นปะ เอ็ม วี พี เพื่อนเราเห็น เอ็ม วี พี ละ โอ้โห อืมที่สองก็ยังดีวะมา เฮ้ยเราขึ้นแล้วว่ะ ขึ้นแรงแล้วไอ้สัสกูเล่นจัดอันดับใช่ปะล่ะ แรงกูขึ้นแล้วไอ้สัสอืมถือว่าดี เออเดี๋ยวผมไปพาไปดูแรง เดี๋ยวไปพาไปดูแรง แรงเนี่ยมันมีมันมีแรงสูงมาก อันนี้เพิ่งออกใหม่ไงเออ ไอเกมนี้เพิ่งออกใหม่ใน Play Store เออ Play Store อืม เอาแล้วกูเข้ามาที่ไหนเนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้เออตรงนี้ตรงนี้ นี่ไอพวกไอพวกที่แบบแรงสูงๆยังไม่ถึงแรงแรงตันเลย อืมมันถึงแรงแบบ แรงแบบสีทองอยู่อ่ะเออ ยังไม่ถึงแรงแบบอันนั้นอ่ะอืม นี่แรงแรงสูงสุดก็คือแรง ไอสีเนี่ยอืมไอหัวกะโหลกสี สีเหลืองอ่ะเออ ไอพวกนั้นยังถึงแรงแค่ไอ้นั่นอยู่ อืม ประมาณนี้ โอเคถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กด subscribe ด้วย